ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เห็นบรรยากาศที่ต่างไปจากบ้านเอิร์ธนะคะ ตอนนี้นะคะเอิร์ธอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้เนี่ยเอิร์ธจะพาทุกคนนะคะมา shopping ที่ watsons นะคะ เห็นเห็น watsons ไหมเออ ก็คือตอนนี้นะคะเขามีโปรชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทนะคะ แล้วก็บวกกับ skincare ที่บ้านเราหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้เอิร์ธนะคะ ต้องมาเสียตังค์กับที่ watsons นะคะ เป็นอะไรที่โดนใจกับเรื่องเสียตังค์ shopping จริงๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เอิร์ธจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าซื้อบ้าง แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เอิร์ธก็จะมาแกะถุงนะคะ ที่เอิร์ธได้ shopping ในวันนี้นะ แล้วก็ทำ skincare routine ก่อนนอนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าก่อนนอนเนี่ยเอิร์ธบำรุงผิวหน้ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ทุกคนยี่ห้อนี้นะคะ Saint Ives ตัวนี้เอิร์ธเห็นคนรีวิวเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างดังนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปลองตามชาวบ้านเขาดูบ้างนะคะ ว่าน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวตัวนี้เอาไปลอง ทาดาทุกคนตอนนี้นะคะ เอิร์ธก็กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนว่าแบบปัญหาผิวหน้าเอิร์ธในช่วงนี้มันเยอะมาก เพราะเราใส่แมสทุกวัน แล้วก็ปัญหาผิวที่แบบอุดตันสะสมรวมถึงอายุเราที่มัน เริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะค่ะทุกคน <laughs> เห็นไหมว่าหน้าเอิร์ธอะเดี๋ยวนี้มันเริ่มมันง่ายขึ้น แล้วก็ปัญหาสิวและรอยสิวต่างๆ คือเยอะมากทุกคนมันบุกเข้ามาบนหน้าเอิร์ธเหมือนแบบให้เอิร์ธรับรู้ว่ามึงแก่แล้วนะคะ มึงต้องเริ่มบำรุงได้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย คือแบบ โอเค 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 ฉันจะเริ่มบำรุงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าถุง shopping นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในมือเราแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ watsons เขาไม่แจกถุงพลาสติกแล้วนะคะ ทุกคน เป็นการรักโลกนะคะ ลดโลกร้อน เราก็จะใช้เป็นถุงผ้าแทนนะคะ แล้วก็ ของ shopping เราก็จะอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน
เจลใสล้างหน้าจาก Saint Ives นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี ตัวนี้เป็นสูตร Tea Tree ด้วยนะคะ
และที่สำคัญที่สุดที่สุดที่สุดเลยนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้นะคะ เขาไม่มีสารอันตรายที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองบนผิวหน้า และได้รับการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอิร์ธเลยไว้ใจที่จะเอามาลงบนผิวหน้าของเอิร์ธนั่นเองทุกคน และตัวนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ยเขาจะช่วยในการลดสิวนะคะ ช่วยในเรื่องการรักษาสิว เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเอิร์ธมีปัญหาเรื่องสิวค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยดูดสิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่บนผิวหน้าของเรานะคะ รวมทั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวนะคะ ออกไปจนหมดจากผิวหน้าของเราเลย และเดี๋ยววันนี้เอิร์ธก็จะเช็ดหน้าแล้วก็ล้างหน้าให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็น routine ก่อนนอนไปเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็ดหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะ เช็ดหน้าด้วยไบโอเดอร์มาเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขายที่ใน watsons เหมือนกันนะคะ
เจลใสล้างหน้าสูตร ทรี ที จะเป็นเนื้อเจลใสกลิ่นหอมสดชื่น ขวด สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คุ้มจริงๆ เพราะรู้สึกเลยว่าหน้าสะอาดผิวหน้าไม่แห้งตึงเลย
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่เอิร์ธจะหยิบขึ้นมารีวิวเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้ทุกคน เพราะว่าเขาโด่งดังมากในแบบช่องทางโซเชียลใน Twitter ต่างๆคือเอิร์ธเห็นรีวิวเยอะมากทุกคนบล็อกเกอร์รีวิวไว้เยอะมาก แล้วก็ผู้ใช้จริงก็รีวิวไว้เยอะมากเช่นกันเอิร์ธก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่แบบอดใจไม่ไหวที่จะไปสอยตามมาลองนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Skinsista นะคะ สูตรสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ จะเป็นวิตามินซี Extra Bright Booster นะคะ จะเป็นวิตามินซีผสมไฮยาลูรอนด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วเขาก็มี สอง ขนาดด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ watsons แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยสิวปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาเขียนมาไว้ว่าผิวดูขาวเรียบเนียนขึ้นใน เก้า วันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เราชอบก็คือเขาได้รับการทดสอบจาก Skin Laboratory นะคะ เพื่อให้เหมาะกับสภาพผิวของคนเอเชียโดยเฉพาะ และที่สำคัญเนี่ยทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังนะคะ ว่าอ่อนโยนต่อผิวไม่มีสารให้ก่อการระคายเคืองอีกเช่นกันชะนีผิวแพ้ง่ายอย่างเอิญนะคะ ก็ต้องอ่านให้ดีที่สุดนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาลงบนผิวหน้าบ้างนะคะ เดี๋ยวขอแกะมาลองใช้กันก่อนเลยนะ ทุกคนนี่เลยนะคะ พอแกะออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับขวดแบบนี้นะคะ ก็เปิดออกมาเลย เนื้อเซรั่มของเขานะคะ จะเป็นเนื้อแบบใสๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีเม็ด bead อยู่ข้างในด้วยนะคะ เม็ด bead ข้างในนี้เนี่ยก็คือวิตามิน อี นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องลดความหมองคล้ำนะคะ ปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นใน เก้า วันเลยนะ ตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์เอิร์ธมากๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยรอยสิวกับแบบสิวเอิร์ธเนี่ยเยอะมากนะคะ ความหมองคล้ำแบบผิวหน้าที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะคะ เอิร์ธก็จะใช้ตัวนี้แหละในการบำรุงผิวก่อนนอนนะคะ ทุกคน ทาไปก็จะรู้สึกว่าเม็ด bead ที่เขาใส่ลงมาด้วยนะคะ มันก็จะแตกตัวแล้วก็ซึมลงไปในผิวเลยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆของเลมอนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นการระคายเคืองกับผิวหน้านะ เพราะว่าได้รับการทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะ รู้สึกได้ถึงการบำรุงที่ล้ำลึกจริงๆอ่ะทุกคนตัวนี้เขาจะเป็นแบบวิตามินซีนะคะ ที่สามารถบำรุงได้ถึงชั้นผิวแท้เลยอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยืนยันได้ไงว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้ใน เก้า วันนะคะ อืมสดชื่นมาก แล้วก็มาถึง skincare ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นมาร์กหน้าจาก Face in Face นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาร์กฟอยล์สีเงิน ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาร์กฟอยล์สีทอง น่าจะเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่มาแทนสูตรเดิมที่เอิร์ธเคยใช้จะเป็นแบบ หนึบๆอะเอิร์ธจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นสองสูตรนี้มาแทน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เขามีโปรชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทด้วยนะคะ เอิร์ธซื้อมาในราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทหารสอง แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Moist Care นะคะ จะเป็นแบบพวกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Night Care นะคะ สามารถใช้ได้ทุกคืนก่อนนอนเลยนะคะ ทุกคนก็ไปเลือกตามความเหมาะสมกับผิวหน้าของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเออก็จะขอตัวไปมาร์กหน้านอนแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่ลองใช้ตัวไหนแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนาะแล้วก็อยากให้เอิร์ธทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เอิร์ธไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย